บาท
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนทุกวันนั่นแหละออกรถ
มาทุกวันนะคะ
อืม ใส่ให้ถูกข้างค่ะสลับข้างแล้วเบส
อ๋อ
ไม่งองแงค่ะหนูก็ชอบสลับรองเท้า อืม
ออเทนโบพิสติ้งทีวี
พี่ไบร์ทใส่เสื้อพละ ทั้งอาทิตย์เลยอาทิตย์นี้มีแข่งกีฬาที่โรงเรียนนะครับ เอา
ป๊าป๊า
ไม่น่าบูดหรอกค่ะลูก
ป๊าป๊า
ครับ
ไก่ว่ายน้ำได้ด้วยเหรอ
ได้เอา
แล้วทำไมมันจมอ่ะ
ไม่จม
น้องเห็นตัวหนึ่งมันปุดๆลงไปเลย
มันมุดกิน ปลานั่นเอง
แล้วตัวนั้นมันก็ยังไม่กลับขึ้นมา
เคยดูเสือ ปลาเสือพ่นน้ำไหม
ปลาเสือเป็นยังไงคะพ่อไม่เห็นเคยเห็นเลยคะ
พ่นน้ำแล้ว
เขามีแต่ปลาไทเกอร์
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันเออเอาฟังหนูก่อนนะใส่รองเท้าให้เสร็จก่อนไว้
น้องกัน
เว้ย
ใจเย็น
หน้าเว้ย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 
แล้วปลา
หน้า
เวลาปลาเสือพ่นน้ำแล้วแมลงก็ตกลงไปแล้วปลาเขาแล้วปลาก็กินเลย
มันเป็นยังไงปลาเสือ
เขามีแต่ปลาไทเกอร์ เขามีแต่ไทเกอร์
ไม่มีดอกปลาไทเกอร์ก็ไม่มีดอก
มี
มีแต่ปลาซ็อกเกอร์
ในช่องเด็กตกปลายังมีเลย
อืม
เฮ้ยแต่ก่อนปลาช็อกเกอร์พี่เอ้ย อะไรนะ ลุงโป่งเคยเลี้ยง ปลาช็อกเกอร์
อืมลุงโป้งไม่เคยเลี้ยงปลาช็อกเกอร์ลุงโป้งเลี้ยงแต่ปลาคาร์ฟ
เคย ตอนนั้นยังเห็นอยู่เลยปลาช็อกเกอร์อะ ปากหน้าขยะแขยงมากมาก
อืม เอานั้นเขาตกได้ใน บ่อไม่ใช่เหรอ
เขาตกได้นะบ่อแล้วเขาเอามาปล่อยไง
เออ
ไม่มีอยู่รอบนึงอ่ะใครเอาปลาช็อกเกอร์มาวางทำอะไรไม่รู้อยู่ตรงหน้าประตูสำนักงาน
อืม
ใครเอามาวางทำ น้องไอ้แทบไม่อยากดูใต้ปากมันเลยนี่มันน่าขยักขยงมาก
อืม ไหนเอาตังค์ไว้ไหน
ในกระเป๋า
ดึงหูกางเกงมันจะหลุดแล้วเนี่ยข้างหนึ่งเนี่ย เขามีแต่เอามาไว้มัดให้มันเท่าๆกัน อันนั้นให้มันได้2 วันเด้อที่ให้ไปนั่นน่ะ
ครับ
วันละ60ถูกไหม
ครับ
ตอนนี้น้องไบร์ทมี120ใช่ไหม
ครับ
เออ
ไปซื้อกางเกง
อะไร
อะไร
เอาไปซื้อขนมจีนก็กินไปสิขนมจีน20 บาทก็ได้ ก็ฝาก40
ขนมจีน10 บาท10 บาทเติมได้2 จาน
เออ แล้วก็กินขนม10 บาทใช่ไหม
ครบ
เบสล่ะ
ไม่บอกหนูไม่กินอะไรทั้งสิ้นแต่หนูจะฝากออมทรัพย์
เออน้องเบสฝากอย่างเดียวเลย
เงินนะมันชีเบสเผลอๆนี่มีเป็นหมื่นแล้วมั้ง
ก็บ้านยายแตงรวยนี่นะ
อ้าวมีคนตีกัน
เขาหยอกกันเขาไม่ได้ตีกัน น้องเบสจะเอาขนมไหมวันนี้
ปิดเติร์
ซื้อขนมไหมให้พ่อซื้อขนมไหม
ไม่ต้องซื้อหรอก
ถามไม่ตอบงั้นไม่ต้องซื้อเนาะ
ไม่ต้องซื้อหรอกนะ
อะไร
กี่โมง
น่าจะโมง20
ซื้อ
หืม
ทำไมจะไม่ซื้อ
โมง 25
โมง25
อืม
แต่งานเยอะงานเยอะ
ทันอยู่
ก็ทันทุกวันนั่นแหละ เบสให้พ่อไปส่งไหมตอนนี้ อีกแล้วเหรอ
เมื่อวานพอน้อยเดินไปแบบไม่ได้ดูเบสใช่ไหมเบสรีบเลี้ยวเลย เลี้ยวเข้าสนาม
ก็น้องก็ขอเล่นสักแป๊บหนึ่ง
ไม่ตอนที่หนูกำลังคิดอยู่ว่าจะเข้าสนามเด็กเล่นแต่หนูว่าไม่ดีแล้วหนูก็เข้าห้องเรียนไปเลย
จริงอ่ะ ไม่ใช่เห็นเพื่อนเดินมาก็เลยเดินตามเพื่อนไปนี่ ใช่ไหม มาจุ๊บพ่อก่อนแล้วจะไปโรงเรียนแล้วยังไม่จุ๊บเลย พี่ไปล่ะ บ้า ไม่ถือโอนหรอก
โดน
โอ
โด้ น
เป็นหนุ่มแล้วไม่อยากมากอดมาหอมพ่อแล้ว
หอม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 
กลางคืนนอนกอดก็ไม่ได้
ครับ ยายบอกว่าย่าบอกว่าป๊าป๊าไปกินเบียร์ ตอนกลางคืน
ป๊าป๊านั่งทำงานอยู่สำนักงานได้หรอเมื่อคืนเนี่ยมีคลิปหลักฐานด้วย
ไหนใจ ไหนไหน
จริง
ไหนถ้าไม่ยอมแม่มายาหน่อยแม่มายาหน่อย
เออเดี๋ยวอัดวิดีโออันนี้เสร็จเดี๋ยวพ่อให้ดู
นี่ก็อัดไป5 นาทีแล้วนะเนี่ย
มีไฟแดงด้วยครับ ไฟแดง แต่รู้สึกว่าช่วงนี้
ไม่อยาก
นานมากเลย เนาะ
ให้มีไฟแดงอยากทุบทิ้งไปเลยดีกว่า
ไบร์ทเป็นนักกีฬาอะไร
ฮะ
ไบร์ทเป็นนัก
บอลกับวอลเลย์บอล
กองเชียร์เหรอ ไอเบสเป็นอะไร
น้อยลงแข่งเลย
เบสเป็นดรัมเมเยอร์เหรอ
เป็นกำมะเยอร์ค่ะ
<laughs>
ถือไม้ไหวไหมน่ะ
ไข่
ถือไม้ทีเดียวก้มลงดินน่ะ
แกเป็น หนูเป็นเชียร์ลีดเดอร์หรือเป็นดรัมเมเยอร์คะ
กำมะเยอร์
เชียร์ลีดเดอร์เธอ
กำมะเยอ
เชียร์ลีดเดอร์
ร์
เขาเรียกว่าดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์
เชียร์ลีดเดอร์คนอย่างเบสน่ะนะจะเป็นกัมเมเยอร์
กำมะเยอร์
<laughs> น้องเบสตอนน้องเบสได้ชุดยังคะอย่าตีพี่ไว้
กัมเมเยอร์เป็นไปไม่ได้
เบสได้ชุดยังคะลูก
มีแต่เชียร์ลีดเดอร์
ยัง อะไร
เอาเราไม่ดีอีกแล้วโอ้ย
ทุกวันเลยเตี่ย
เดี๋ยวลูกแก้วอันใหญ่ไปซ่อนเดียว
ใครพูดขัดใจไม่ได้เลย
ใช่
เนาะพี่ไว้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ เพราะมันคือไอ้เตี้ย แต่ว่ายังพูดคำนี้เลย ไอ้เตี้ยหมาตึก แต่ว่าพูดอะ <laughs> ลูกเตะราชัน ป๊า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 
ครับ
กลับบ้านไปอยากอัดวิดีโอที่น้อยเล่นเกมวันวันเอ้ยไม่ใช่สิ
เมื่อวานเลิกเรียนพากันวิ่งเล่นกับพี่ต้นหอมเลยลูก
ครับ แล้วก็สักพักหนึ่งก็ไปตกปลาแล้วก็ได้ปลาด้วยนะแต่ไม่ใช่ปลาช่อน
เอาเบ็ดที่ไหนไปตกปลา
เบ็ดใครไม่รู้เลียวตก
โอ้อย่ามามั่ว
จริง เบ็ดไม้อ่ะ ใช้โฟมมันทุ่นอ่ะ
แสดงว่ามีคนแอบไปตกอยู่หลังบ้านเราใช่ไหม
ใช่ แต่ไม่ใช่น้อยแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเบ็ดไทยธรรมดาแต่ของเราเป็นเบ็ดฝรั่ง
เบ็ดฝรั่งทำไมซื้อในไทยล่ะ
อะ ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
เข้ามาลงจอดไทย อยากรู้ว่าน้องไบร์ทอยากทำลอกเป็นอ่ะ อยากทำลอกตกปลาช่อนเป็น แบบ ไม่ใช่แบบให้ตกเป็นนะอยากทำเลยอ่ะ อยากทำให้มันเป็นลอกเลยอ่ะ
ขนาดนั้นเลย
ใช่แล้วก็วางขาย แต่น่าจะต้องใช้ทรัพยากรเยอะมาก
เบสเอาขนมอะไรลูกเอานมไหม
นั่งไปเอานมอย่างเดียว
เบสเอานมไหมลูก
เบสบอกหนูไม่เอาแต่ก็เอา
เอาแต่เอาขนมด้วย
โอเค
ตาย เบส เอาไฟมาช็อตพี่ไว้ทำไม ฮะ ถามหน่อย ดุยเจ็บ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 หน่อยนะ กันได้นะ ต่อมา
ป๊าป๊าเมื่อกี้พี่ไบร์ทเล่นเปิดกระจกค่ะ
เหรอคะ เอาไปอ่ะ
เฮ้ยอย่าลองมาดูในคลิปอ่ะจะตลกแน่นอน1,000,000%
เบส ไปเอาแบงค์ร้อยมา
ฮะ
เอาเข้าไปซื้อส่วนอื่นบ้าง
ทำไมอ่ะ
เอามีแต่อันนี้อ่ะลูก กูจะเอาอะไรอีกอ่ะ เอาหันหลังมาพ่อจะเอาใส่กระเป๋าให้ เมื่อวานพ่อรู้นะมีคนเอาขนมไปแจกใช่ไหมหนูได้กินเค้กใช่ไหม หันมาดีๆ
ป๊าป๊า
เพราะว่าเป็นวันเกิดของนิชา
อันนี้ได้20แล้วใช่ไหม อันนี้อีก40มาลงอ่ะ
ขอบคุณครับ
เมื่อวานวันเกิดของนิชาเหรอลูก
ทำไมเราไม่เห็นได้กินบ้างเลยอ่ะ
เอาเขาอยู่คนละห้องเนาะ
ที่เวลาต้องไป วันเกิดน้องไบร์ทนี่
อ๋ออันนั้นเขาไม่ได้มีพี่ประถมเหมือนพี่ไบร์ทไงลูก น้องเขาน่ะ
ไอ้ใจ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 จ๋า
อิจฉาทำไมตัวเองก็มีกินทุกวัน พ่อซื้อให้ทุกวัน
จริงด้วยไง
ทั้งยูโรทั้งนม เลิกเรียนมายังไม่ทันถึงบ้านก็หมดไปกี่บาทแล้วขนมอ่ะ
เลี้ยวทางนี้ไม่ใช่หรอ
มั่ว
โอ้ตะเลิดเลยเห็นไหม
มั่วมั่วมั่ว
เห็นไหมตะเลิดเลย
ไม่ได้ตะเลิดพี่ไว้อย่ามั่ว
หลอกให้เลี้ยวเข้าบ้านเขา ป๊าป๊า
ครับ
ลองถามซิริดูดิว่าโรงเรียนมันนิราชไปทาง
โอ้
กวน
สิริก็พาพ่อ วนหนีไป
กวนสิริไงเขาเรียกว่ากวนสิริ สิริบอกว่าเลี้ยวซ้ายเราก็เลี้ยวขวา นี่แหละเขาเรียกว่ากวนสิริ
หลอกสิริไหม
น้อง ไอเห็นใน TikTok อ่ะ สิริบอกว่าเลี้ยวซ้ายแต่เขาเลี้ยวขวาเนอะ
เบสลองไหมคะ
ป้ายบอกเลี้ยวขวา
น้องเบสขา
ลองไหม
ลองกวนสิริไหมคะ
ลองไหม
ทำไมน้องหน้าบูดจังเลยคะ
ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เร็วอ่ะป๊า เร็ว
เร็วอะไร
กวนสิริ เร็ว
เดี๋ยววันที่เราไปเที่ยวเราค่อยเล่น
แมวว่า
หมอ
อันพรุ่งนี้แม่นพรุ่งนี้เอา
พรุ่งนี้แข่งกีฬา
ฮะ
พรุ่งนี้แข่งกีฬาไม่ใช่เหรอ
เราก็ถามสิริไงโรงเรียนมณีราช ไปทางไหน เดี๋ยวถามเลย นี่แหละแผนชั่วของน้องไบร์ทน้อยเคยลองทำแล้วน้อยบอกว่าบ้านพี่โอมพี่ตันไปทางไหนสิริบอกว่า เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปบ้านป้าตุ๋มใช่ไหมน้อยก็เดินตรงไปสิริด่าน้อยเลยทำไมไม่เลี้ยวขวาก็บอกก็รู้อยู่แล้วว่าบ้านพี่ตันไปทางนี้ ยังกวนอ่ะ
โอเคนะครับถึงโรงเรียนแล้วนี่
เดี๋ยวเราไปกวนสิริ
จากบ้านใช้เวลาเดินทาง
ไป
มาโรงเรียนเนี่ย
10 นาที
กับแวะซื้อขนมด้วยนะนี่
10 นาที
ประมาณ 15 นาที ก็ถือว่า แป๊บเดียว
Oh my god Oh my gosh
แล้วพบกันใหม่
ใน
วัน
วิดีโอหน้า
วิดีโอถัดไปบ๊ายบาย
บาย